มาต่อ มาต่อข้างหลัง เกาะข้างหลัง เกาะไว้ เกาะไว้ เกาะกันไว้ เกาะกันไว้
โอ้โห แผ่นดินไหวนี่ชอบใจมากเลย หัวเราะคิกคัก คิกคัก คิกคัก เอานี่ ซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว โอ้ย สนุกแท้เนาะ แผ่นดินไหวนี่เนาะ ฮะ อย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ ใครจะห้ามได้ นู่นอนุบาลมาละ อันนี้คือจุดรวมพล จุดรวมพล จุดรวมพล ตอนนี้ได้สัญญาณให้หนีค่ะ รองทงรองเท้าไม่ได้ใส่ เพราะว่ามัวมาใส่ก็แผ่นดินมันก็จะไหวเนาะ อันนี้ที่รวมพลค่ะ Assembly Station จุดรวมพล อันนี้จุดรวมพล ถ้ามีแผ่นดินไหวเนาะ มีใครหายไหมคะ
ป.5 ป.6 ครบค่ะ ไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
อนุบาลครบค่ะ
อ้าว อนุบาลครบ ป.2 ครบ
ป.3 ป.4 ครบค่ะ
ตอนนี้ปลอดภัยทุกคนค่ะ ณ จุดรวมพล รวมพลนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยว่าเนาะ
เหตุการณ์สงบ
พรุ่งนี้เอาแบบนี้นะ
อันนี้เหตุการณ์สงบก็เข้าห้องเรียน อนุบาล เข้าห้องเรียนได้ อันนี้สงบแล้ว สงบแล้ว เออ นี่ ดีนะ น้ำป่าไม่มาอีกอ่ะ <laughs> อันนี้แผ่นดินไหว ไม่คิดว่าจะเคยเจอก็ ไม่คิดว่าจะเจอก็เคยเจอมาแล้วเนาะ มันก็ต้องซ่อม ต่อไปน้ำหลากเดี๋ยวมีไหม <laughs> เฮ้ย ไม่ น้ำหลากมีไหมนะ
มาต่อ มาต่อข้างหลัง เกาะข้างหลัง เกาะไว้ เกาะไว้ เกาะกันไว้ เกาะกันไว้
โอ้โห แผ่นดินไหวนี่ชอบใจมากเลย หัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก เอานี่ ซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว โอ้ยสนุกแท้เนาะแผ่นดินไหวนี่เนาะ ฮะ อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ ใครจะห้ามได้นู่นอนุบาลมาละ อันนี้คือจุดรวมพล จุดรวมพล จุดรวมพล ตอนนี้ได้สัญญาณให้หนีค่ะ รองเท้าไม่ได้ใส่เพราะว่ามัวมาใส่ก็แผ่นดินมันก็จะไหวเนาะ อันนี้ ที่รวมพลค่ะ Assembly Station จุดรวมพล อันนี้จุดรวมพล ถ้ามีแผ่นดินไหวเนาะ มีใครหายไหมคะ
ป.5 ป.6 ครบค่ะ ไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
อนุบาลครบค่ะ
อ้าวอนุบาลครบป.2ครบ
ป.3 ป.4 ครบค่ะ
ตอนนี้ปลอดภัยทุกคนค่ะณจุดรวมพลรวมพลนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยว่าเนาะ
เหตุการณ์สงบ
พรุ่งนี้แบบนี้นะ
อันนี้เหตุการณ์สงบก็เข้าห้องเรียนอนุบาล เข้าห้องเรียนได้ อันนี้สงบแล้วสงบแล้ว เออนี่ ดีนะน้ำป่าไม่มาอีกอ่ะ <laughs> อันนี้แผ่นดินไหวไม่คิดว่าจะเคยเจอก็ ไม่คิดว่าจะเจอก็เคยเจอมาแล้วเนาะ มันก็ต้องซ่อม ต่อไปน้ำหลากเดี๋ยวมีไหม <laughs> เฮ้ยไม่น้ำหลากมีไหมนะ